สวัสดีครับทุกคนผมมนช่อง Mon Moniix นะครับวันนี้ก็อยู่กันในเกม Skylanders อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับผมจะให้เพื่อนๆดูทีมที่ผมใช้นะครับในการผ่านไซคอบชั้น ซี หก นะครับว่าต้องใช้ตัวประมาณไหนแล้วก็ ใช้ของอะไรยังไงนะครับซึ่ง ไอ ดี นี้นะครับผมเล่นมาทั้งหมด ยี่สิบสี่ วันแล้วนะครับ ซึ่งตัว main ของ ไอ ดี นี้ที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นเจ้า Ember นะครับเพราะว่าปลดมาถึง ห้าแล้วนะครับและอีกตัวหนึ่งก็จะครบแล้วนะครับเป็นตัวหลัก ตัวสำคัญนะครับของทีมผมนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอื่นนะครับที่มีใน ไอ ดี นะครับ Ember นี่ตัวแบกจริงๆนะครับไปได้ทุกที่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับเนี่ยครับเคลียร์สามดาวเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ คัมภีร์ก็สามดาวแล้วนะครับ แต่อันนี้จะพาไปดูนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับว่า ซี หก เนี่ย ใช้ตัวประมาณไหนนะครับใครมีทีมที่คล้ายกันก็ลองเอาไปปรับปรุงใช้กับทีมของคุณดูได้นะครับ ก่อนจะไปดูทีมกันนะครับฝากกด Subscribe ติดตามช่องผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทีมที่ใช้เคลียร์ อีเวนต์ต่างๆทั้งหมดนะครับก็จะมี Ember นะครับเป็นตำนานหนึ่งตัวนะครับเป็น lead นะครับแล้วก็เป็นสีฟ้าสามตัวนะครับ ก็จะเป็น สอง damage นะครับหนึ่ง support นะครับสนับสนุนแล้วก็หนึ่งตัวเป็นแท้งนะครับ พลังทีมทั้งหมดตอนนี้นะครับอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวแรกกันเลยนะครับตัวแรกก็ให้ดูจะเป็น Eruptor นะครับเป็นแทงของเรานั่นเองนะครับ ตัวแรกที่มันแจกมานะครับก็ทำการปลดตันหมดแล้วนะครับอัพเป็นดาวม่วงนะครับ skill ก็อัพหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีเทอร์นะครับก็จะใช้เป็นสี่ดาวกับห้าดาวนะครับบวกให้เยอะๆเข้าไว้นะครับ แล้วก็คัมภีร์ที่ใช้จะเป็นคุ้มภัยนะครับมันจะบวกโล่ให้เรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็ เป็นสีม่วงนะครับ ความจริงก็ใช้ scroll เขียวนะครับสุ่มจนกว่าจะได้สีม่วงมานะครับก็ หมดไปหลายใบอยู่นะครับกว่าจะได้ม่วงยกเซตนะครับ อันนี้ก็เป็นค่าพลังรวมนะครับดูคร่าวๆนะครับอยู่ที่ หกหมื่นสองพัน นะครับก็ status ต่างๆก็ตามในคลิปเลยนะครับ ต่อมาตัวที่สองนะครับก็สเตลเอลนะครับพลังรวมอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพัน นะครับ อันนี้ก็ค่า status ต่างๆนะครับ skill ก็อัพ ตันหมดแล้วนะครับก็ปลดตันทำดาวม่วง หกดาวเรียบร้อยนะครับ อีเทอร์ก็จะเป็น สี่ดาวห้าดาวบวกเยอะๆเข้าไว้นะครับ อันนี้ก็ยังบวกสิบห้าไม่ครบนะครับ คัมภีร์ที่ใช้ก็เป็นแวมไพร์นะครับ เพื่อให้มันดูดเลือดนะครับ เพราะว่าสเตลเอลเนี่ยมันมี skill หมู่เนาะใช้ได้ทุก turn มันก็จะสามารถชดเชยเลือดที่เสียไปได้นะครับ เวลาบอส skill หมู่ใส่เรานะครับ ต่อมาตัวที่สามนะครับก็จะเป็นแฟตวิงนะครับมังกรดินของเรานั่นเองนะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับพลังรวมแฟตวิงตอนนี้ก็อยู่ที่ หกหมื่น นะครับ status ก็ดูตามในคลิปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีเทอร์มันนะครับ เป็นสี่ดาวนะครับ มีห้าดาวอยู่ชิ้นเดียวนะครับบวกสิบห้า คัมภีร์ก็ใช้เป็นคุ้มภัยนะครับ เหมือนกับอีดัปเตอร์นะครับ เพื่อเปิดโล่นะครับ ช่วยลด damage ที่บอสทำกับเรานะครับ เวลาที่เราใช้ skill ครบแล้วนะครับ มาถึงตัว main หลักของผมนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับก็คือ Ember นะครับ ได้มา ห้า ตัวนะครับ ถึงปลดเกือบตันแล้วนะครับ พลังอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับ status ก็ตามในคลิปเลยนะครับ skill นี่ยังปลดไม่ครบนะครับ หลักๆผมก็จะอัพเป็น skill ที่สามนะครับ ให้มันตันนะครับ อัพหกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ skill leader ของมันนะครับ ผมก็อัพตันเหมือนกันนะครับ มาถึงที่หกแล้วนะครับ พอมันขาดอีกตัวหนึ่งเนาะถึงจะบวกตันครบเจ็ดได้นะครับ ก็หลักๆก็อัพ passive ให้มันนะครับ เพิ่ม attack เปอร์เซ็นต์นะครับ เพื่อเราจะได้ skill แรงๆนะครับ อันนี้ skill หนึ่งของ Ember นะครับคมดาบชี้ชะตานะครับเอาไว้แค่สี่นะครับ เพื่อลด mana ที่ใช้แล้วก็ลด cooldown ของ skill นะครับ skill นี้ดีนะครับ ใช้น็อกศัตรูได้ด้วยนะครับ แล้วถ้าตีมอนต่ำเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มันก็จะตีหมู่อีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากทำการโจมตี monster ที่เราเลือกไปทีแรกนะครับ skill ที่สองนะครับเสาอัคคีนะครับ ก็อัพไปที่เลเวลสามนะครับ เพื่อลด mana เนาะแล้วก็ลด cooldown ในการใช้ skill นะครับ skill นี้จะมี skill วางระเบิดติดไปด้วยนะครับ อีเทอร์ก็ตามนี้นะครับอัพบวกสิบห้า สี่ดาวแล้วก็ห้าดาวนะครับ ส่วนเอฟเฟกต์นะครับของคัมภีร์จะเป็นแวมไพร์เหมือนกับสเตลเอลนะครับ คือดูดเลือดนะครับ เพราะว่า Ember เนี่ยมันมี skill หมู่เกือบทุก skill เลยนะครับ เวลาเราใช้ skill ไปเนี่ย เราก็จะเฉลี่ยแล้วก็ได้ เอช พี กลับคืนมาตลอดนะครับ ชดเชยกับ เอช พี ที่เราเสียไปเมื่อเวลาบอสใช้ skill หมู่นะครับ ใครมี Ember ปลดเยอะๆแล้วไม่รู้ว่าจะทำมันดีไม่ทำดีนะครับ ก็สนับสนุนนะครับ เอาปั้นมาใช้ได้นะครับ ไปได้ทุกที่จริงๆนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวเราไปดูเวลาเราตีบอส ซี หก นะครับ ว่าสามารถผ่านได้ auto ได้จริงหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็ให้ดูเลยนะครับ สอง wave แรกลูกน้องมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ปล่อย auto มันก็จะ skill ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ตายหรอกครับ สำหรับใครที่ขึ้นมาแล้วนะครับ ยังไม่สามารถทำ auto สามดาวได้นะครับ ไม่สามารถเคลียร์ได้เนี่ย ถ้าเราอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ turn นะครับ ลองลงไปเรื่อยๆดูนะครับ เพราะว่าขึ้นมาชั้นนี้แล้วนะครับ เราจะตีมิดบ่อยนะครับ ก็ต้องหวังพึ่งดวงนะครับ ถ้ารอบไหนที่เราตีไม่มิดนะครับ เราก็จะทำ damage แล้วก็จะจบได้ไวนะครับ บางทีเราก็จะจบได้ภายใน ยี่สิบ turn นะครับ ผมก็ออนเวลา auto เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม turn นะครับ ไม่ทีแรกเพื่อนๆก็ต้องลองกดมือดูนะครับ ให้มันได้ ยี่สิบ turn เพื่อเราจะได้เคลียร์สามดาวนะครับ เพื่อจะได้เปิด auto ยี่สิบ ตาได้นะครับ แล้วก็ลืมพูดไปเลยนะครับ master ที่ผมใช้ก็จะเป็นเจ้าตัวที่ใช้เปิดโล่นะครับธาตุดินนะครับ อ่าถึงบอสแล้วนะครับ เป้าหมายนะครับ ก็เลือกเป็นตีบอสไว้นะครับ เพราะว่าในทีมเราเนี่ยมีตัว skill หมู่นะครับ อยู่หลายตัวนะครับ ก็เดี๋ยวมันก็จะตีไปโดนลูกน้องตายเองนะครับ เมื่อเราล็อกเป้าบอสไว้นะครับ มันจะมีบางตาเหมือนกันนะครับ ที่บอทเราโง่นะครับ บางทีก็ Stealth Elf ก็จะตายก่อนที่แฟตวิงมันจะ heal นะครับ บางทีแฟตวิงมันก็ไม่ยอม heal นะทั้งที่ skill cooldown มันก็ใช้ได้แล้วนะครับ แต่มันก็ไม่ยอม heal นะครับ บางทีก็ตายอยู่นะครับ แต่ก็ยังสามารถผ่านได้อยู่นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ดูกันไปยาวๆนะครับ ว่าสามารถเคลียร์ได้จริงๆนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวปล่อยดูกันไปยาวๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกด Subscribe ติดตามช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าถูกใจก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ